พรีเมียร์ลีกวันนี้ สาม คู่ สวัสดีกันทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มทางบอลพร้อมแนวทางบอลพรีเมียร์ลีกคัดเน้นทั้งหมด สาม คู่สำหรับในค่ำคืนนี้ ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมและใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมหรืออยากได้แนวทางตัวไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันมาได้เลยแล้วก็หกโมงครึ่งนะครับผมเราจะมีไลฟ์สดพูดคุยกันฝากติดตามไว้ด้วยนะครับแล้ววันนี้เราเปิดหัวไปที่คู่ลูตัน ทาวน์เปิดบ้านต้อนรับการเยือนของทางท็อตแนมฮอตสเปอร์นั่นเองนะครับลูตันนะครับผมต้องบอกว่าฟอร์มโดยรวมของในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยถือว่าย่ำแย่อย่างมากนะผมโดยการเก็บชัยชนะได้เพียงแค่นัดเดียวนะครับผมแล้วก็ที่เหลือเนี่ยเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงห้าฟอร์มโดยรวมถือว่าดูย่ำแย่อย่างมากนัดล่าสุดก็แพ้เบิร์นลี่มาด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งครับแต่ว่าการที่เขาบุกไปเยือนเอเวอร์ตันและชนะเอเวอร์ตันมาได้เนี่ยก็ถือว่าเป็น big surprise เหมือนกันกับการกระทางท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับผมที่ฟอร์มโดยรวมถือว่าเป็นหนึ่งทีมที่ยังไม่แพ้ใครในพรีเมียร์ลีกเลยถือว่าการทำทีมของอันเก้ถือว่าดูโดดเด่นมากนะผมถือว่าเป็นโค้ช no name โค้ชที่ไม่ได้คุมทีมใหญ่เลยแต่ก็มาคุมสเปอร์แล้วรู้สึกว่าเซอร์ไพรส์อย่างมากเพราะว่าเขายังไม่แพ้ใครในพรีเมียร์ลีกเลยนะครับผมแล้วก็ฟอร์มโดยรวมถามว่าดูโดดเด่นไหมนะผมเอาแค่ว่าบอลในพรีเมียร์ลีกเดียวเนี่ยเขาชนะไปทั้งหมด ห้า นัดนะครับผมและเสมอไปสองนัดก็ถือว่าดูไม่ได้แย่เลยและนัดล่าสุดเนี่ยชนะลิเวอร์พูลไปด้วยนะผมก่อนหน้านั้นนะผมเสมออาร์เซนอลนะผมชนะเชฟฟิลด์ชนะเบิร์นลี่ชนะบอร์นมัธและชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับผมก็ต้องบอกว่ามาตรฐานของทางท็อตแนมฮอตสเปอร์ตอนนี้ดูดีอย่างมากนะครับถ้าให้พูดถึงในเรื่องสถิติคู่นี้ที่เคยเจอกันนะผมก็ยังไม่เคยเจอกันมาเลยนะผมก็เป็นการเจอกันครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยนะผมน่าจะเป็นทางการนะแต่ถ้ามองในเรื่องความพร้อมครับผมท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็ยังขาดในเรื่องแดนกลางแบบเดิมๆอยู่นะครับผมทั้งเบนคันคูนะครับผมหรือจะเป็นทางเซซิยงนะครับผมเอ่อโลเซลโซแล้วก็ไบอันกิลแนวรุกก็จะเป็นทางเบนแนมจอห์นสันและก็ทางเปริสิตนะครับแต่ที่เหลือพร้อมหมดนะริชาร์ลิสันนะครับผมซอนฮึงมินหรือจะเป็นเจมส์เมดิสันที่เล่นเข้าขากันอย่างมากนะครับส่วนทางลูตันทาวน์นะผมก็ขาดในเรื่องแนวรับเหมือนเดิมนะผมกาเบรียลออสโลนะครับผมหรือจะเป็นทางแดเนียลพอตนะครับผมหรือจะเป็นทางอามารีเบลนะครับผมที่ยังไม่พร้อมส่วนแดนกลางเนี่ยขาดทางโลคองก้านะครับผมแล้วก็เป็นทางจอร์แดนคลาร์กนั่นเองนะผมที่เหลือพร้อมหมดแต่ถ้ามองจริงแล้วนะผมก็ทุกอย่างมันมองไปทางที่สเปอร์จริงๆนะผมในเรื่องแฮนดิแคปที่เปิดมาก็ถามว่าสเปอร์แบบเยอะไหมก็เยอะครับต้องจบให้ได้ถึงสองประตูนั้นหนึ่งประตูเนี่ยโอ้โหยังมีเจ็บหัวไหล่นิดๆนะครับผมแต่ถ้าให้มองโดยรวมครับผมมองว่าวันนี้อาจจะมี big surprise ให้เราเห็นนะครับแต่ว่าผมมองว่าสเปอร์ชนะเต็มที่ก็แค่ประตูเดียวจริงๆนัดนี้ให้มองไปที่ทางลูตันทาวน์ไว้ดีกว่านะครับแล้วไปดูคู่ที่สองที่ผมมาจัดให้นะครับผมก็เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของทางเบรนท์ฟอร์ดนั่นเองนะครับก็ต้องบอกเลยว่าแมนยูนะครับผมตอนนี้เกมในบ้านเนี่ยสองนัดหลังสุดนะครับผมก็เป็นการแพ้สองนัดติดเลยในเกมในบ้านนะผมโดยการแพ้กาลาตาซารายนะครับแพ้คริสตัลพาเลซนะครับผมและการที่เขาแพ้ในบ้านอีกหนึ่งนัดเนี่ยก็คือแพ้ไบรตันแอนด์โฮฟตั้งแต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดนทำลายสถิติมาที่ไม่แพ้ใครในบ้านหนึ่งปีเต็มเนี่ยก็แพ้ในพรีเมียร์ลีกมาตลอดเลยนะครับผมทั้งแพ้ไบรตันแอนด์โฮฟนะผมที่โดนทำลายไปแล้วก็มาแพ้คริสตัลพาเลซอีกนะครับผมแล้วก็นัดล่าสุดเนี่ยยังแพ้กาลาตาซารายอีกนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นในบอลถ้วยเนี่ยเขาชนะคริสตัลพาเลซมานะแล้วก็ชนะเบิร์นลี่นะผมฟอร์มโดยรวมถามว่าดูดีไหมสำหรับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ยังดูรู้สึกว่าแกว่งๆดูแย่ๆอยู่นะผมประเด็นหลักๆคือโอนาน่าตอนนี้คือมีประเด็นเยอะมากๆนะครับผมทั้งในเรื่องการเซฟประตูไม่ค่อยได้นะครับผมโดนยิงเป็นตุงอย่างเดียวเลยนะครับ กับกันกับทางพึ่งน้อยเบรนท์ฟอร์ดครับต้องบอกว่าฟอร์มช่วงนี้ก็ดูย่ำแย่เหมือนกันนะผมเอาแค่ในพรีเมียร์ลีกเดียวเนี่ยเขาเก็บชัยชนะได้เพียงแค่นัดเดียวคือชนะฟูลแลมนะผมที่เหลือมาเนี่ยเสมอซะส่วนใหญ่นะผมโดยการที่เสมอไปถึง สี่ นัดนะครับผมแล้วก็แพ้ไปสองนะแพ้ให้กับทีมอย่างเอเวอร์ตันแล้วก็แพ้ให้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็แพ้อย่างนิวเนี่ยไม่แปลกครับแต่แพ้เอเวอร์ตันเนี่ยก็ถือว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกัน แต่ต้องบอกว่ามาตรฐานโดยรวมของทางเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยต้อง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 ยอมรับว่าเขาเป็นทีมทีมหนึ่งที่เล่นกับทีมใหญ่ได้ดี และยิ่ง head to head นะผมฤดูกาลที่แล้วที่เจอกันมานะผมจำได้ว่าต้นฤดูกาลเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดนะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการเยือนทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยตบแมนยูไปถึง สี่ ประตูต่อศูนย์นะครับผมแต่นัดล่าสุดครับที่เจอกันมาเนี่ยเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดนะก็ชนะไปได้ หนึ่งศูนย์ นะครับเท่ากับว่า head to head ในฤดูกาลที่แล้วก็ถือว่าใครเป็นเจ้าบ้านชนะไป แล้ววันนี้ถามว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดเบาๆไหมก็แอบเบาไปหน่อยนึงนะครับผมคือว่าจบ หนึ่ง ประตูเนี่ยเขาได้ยิ้มมาแค่ครึ่งมุมปากก็จริงแต่ถ้าให้มองโดยรวมในเรื่องความพร้อมเนี่ยก็ยังขาดในเรื่องแนวรับครับทั้งลุคชอไทเลอร์มาเลเซียนะครับผมไหนจะเป็นทางเลกิลอนวานบิสก้านะครับผมลิซันโดมาติเนสก็ยังไม่พร้อมแดนกลางนะครับผมก็จะเป็นทางคอบบี้ไมนูนะครับผมแนวรุกนะครับผมจาดอนซานโชที่มีข่าวอยู่นะครับผมว่ามีปัญหากับเทนฮากก็ยังไม่ได้ลงแน่นอนนะครับผมกับอามาเตาเล่นะครับผมแต่ที่เหลือพร้อมหมดนะก็จะมีเรื่องแนวรุกเนี่ยแหละครับผมที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นทั้งฮอยลุนทั้งแรดฟอร์ดนะครับผมบูโน่เฟอร์นันเดสนะครับแต่ในปัญหาหลักๆเนี่ยคือในเรื่องแนวรับครับเขาจะใช้ใครนะเพราะมีราฟาเอลวารานลิตอร์ลินเดเลิฟครับดาโลนะจอห์นนี่อีแวนและแฮร์รี่แม็กไกวร์นะผู้รักษาประตูเขาก็ต้อง ทางโอนาน่าอยู่แล้วนะครับกับการกระทางเบรนท์ฟอร์ดนะครับผมอีวานโทนี่ยังไม่มานะครับผมก็คือยังมีเรื่องคดีที่ติดค้างอยู่นะครับผมเควินเชสนะครับผมหรือมิเกลดามตาดก็ยังไม่พร้อมแดนกลางนะครับผมก็เป็นทางแซนดอนแบตติสนะครับผมโจชัวดาวซิวายังไม่พร้อมผมแนวรับนะครับผมเบนมียังไม่พร้อมแล้วก็ทางลิโก้เฮนรี่ยังไม่พร้อมแต่ที่เหลือพร้อมหมดนะครับแต่ถ้าให้มองโดยรวมครับก็ต้องบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยช่วงนี้เหมือนแบบว่าโดนหมัดน็อกไปปุ๊บก็ร่วงยาวๆเลยนะผมโดนแล้วแบบเสียแต้มรัวๆเลยมันยังไม่รู้สึกว่าแมนยูจะกลับมาได้เลยนะผมแล้ววันนี้เปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนทางเบรนท์ฟอร์ดด้วยที่เวลาเล่นเจอทีมใหญ่เล่นดีด้วยนะครับแล้วมาดูในเรื่องลำดับครับก็ต้องบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้ก็ตกไปอยู่ลำดับที่สิบเลยนะครับผมกับการกับทางเบรนท์ฟอร์ดที่อยู่อันดับที่สิบสี่การแพ้ของเบรนท์ฟอร์ดดูแพ้น้อยกว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับถ้าให้มองจริงวันนี้ผมมองว่าแมนยูอาจจะไม่ชนะในวันนี้เต็มที่ผมมองว่าจบได้แค่เสมอนะครับผมผมเลยมองว่าถ้าจะลุ้นไปลุ้นเชียร์จริงมาตรฐานของเบรนท์ฟอร์ดก็ดูไม่ได้แย่ครับนัดนี้ขอเชียร์ไปที่ทางเบรนท์ฟอร์ดไว้ดีกว่านะครับแล้วไปดูคู่สุดท้ายที่ผมจัดให้นะครับผมเป็นทางเบอร์ลี่เปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของทางซิงบูเชลซีนั่นเองนะครับเบอร์ลี่นะครับผมก็ต้องบอกเลยว่ามาตรฐานตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยเขาเจอของหนักทั้งนั้นนะครับผมตั้งแต่เตะในพรีเมียร์ลีกมาแล้วผมนัดแรกก็เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วนะครับผมเจอแอสตันวิลล่าเจอท็อตแนมฮอตสเปอร์แพ้มาสามนัดติดเลยและไปเสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับแล้วก็มาแพ้ให้กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกนะครับผมแล้วก็แพ้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดอีกนี้เพิ่งมาชนะปลดล็อกมาได้ก็คือเจอกับลูตันทาวน์นะครับก็เบิร์นลูตันทาวน์ไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับกับกันนะผมกับทีมเยือนอย่างทางสิงห์บลูเชลซีนะครับผมที่บอกว่าฟอร์มโดยรวมดีไหมตั้งแต่เปิดฤดูกาลนะครับผมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยเขาชนะไม่ได้สองนัดในลีกนะครับผมแต่ในบอลถ้วยเนี่ยเขาก็ชนะสองนัดเลยชนะทั้งไบรตันนะครับผมแล้วก็ชนะให้กับทางวิมเบิลดันด้วยนะครับแต่ถ้ามองในเรื่องฟอร์มโดยรวมของเชลซีเนี่ยก็ยังดูย่ำแย่อยู่นะปัจจุบันนี้แฟนเชลซีก็น่าจะเห็นอยู่นะครับมาดูในเรื่องสถิติคู่นี้ที่เคยเจอกันครับในฤดูกาล สองพัน ยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเป็นทางเชลซีนะผมเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์ต้อนรับการเยือนทางเบอร์ลี่เนี่ยทำได้แค่เสมอนะครับแต่ว่าเชลซีบุกไปเยือนเขาเนี่ยชนะมาได้ถึงสี่ประตูศูนย์นะครับมาดูในเรื่องความพร้อมครับความพร้อมของทางเบอร์ลี่เนี่ยก็ขาดถามว่าขาดเยอะไหมก็ขาดตัวเดิมๆครับตัวที่สามารถแบบไม่ใช่ตัวจริงเท่าไหร่นะครับผมกลับกันกับทางเชลซีนะครับที่ขาดเอ็นคุนคูนะครับผมเอ่อมาโลกุโต้นะครับผมเบนชีเวลโรมิโอโลเวียมอยกาเซโดนะครับผมชุงอาเวนก้ายังไม่พร้อมแนวรับเนี่ยโฟฟาน่านะครับลิเจมซาโลบานะครับผมหรือจะเป็นบาริชิวก็ยังไม่พร้อมนะผมเท่ากับว่าเชลซีเนี่ยยังขาดตัวหลักๆเยอะมากๆนะครับผมตัวจบสกอร์ก็ยังดูขาดหายอยู่แล้ววันนี้มาเจอทีมอย่างเบอร์ลี่นะครับผมถามว่าเชลซีชนะได้ไหมมันมีโอกาสครับโอกาสของเชลซีชนะได้มีอย่างมากนะผมแล้วถามว่าความมั่นใจเชลซีกำลังมาไหมก็กำลังมาครับต้องรอลุ้นว่าสเตอร์ลิงจะร่างทองอีกไหมถ้าสเตอร์ลิงร่างทองผมมองว่าเชลซีชนะได้แน่นอนนะผมแต่ผมมองว่าการที่ไปเยือนเบอร์ลี่เนี่ยถามว่ามีโอกาสที่มันจะพลิกได้ไหมมีครับเพราะว่าเบอร์ลี่เนี่ยเกมมาตรฐานโดยรวมเกมรุกเขาดูดีนะครับผมแต่ข้อเสียคือในเรื่องเกมรับผมเลยมองว่าคู่นี้เชียร์ไปที่สูงดูลุ้นง่ายสุดครับนัดนี้ให้มองไปที่สกอร์สูงได้เลยนะครับอ่าวันนี้ก็ครับเป็นเน้นทั้งหมดสามคู่นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับและใครอยากฟังเพิ่มเติมอยากดูเพิ่มเติมหกโมงครึ่งเรามาเจอกันในไลฟ์สดนะครับผมอยากได้ตัวไหนก็คอมเมนต์กันมาไว้ได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้ผมพี่เอ็มทางบอลขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ